สวัสดีครับนักเรียน คลิปนี้มาพบกับมาสเตอร์ตูนนะครับ หรือมาสเตอร์ธีรวัฒน์พาดี ในรายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สำหรับคลิปนี้มาสเตอร์จะพูดถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคต่างๆ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่า สิ่งแวดล้อมกันก่อนเลย สิ่งแวดล้อมคือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวของเรา ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งเป็นระบบที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เช่น มนุษย์บริโภคสัตว์และพืชเป็นอาหาร สัตว์และพืชอาศัยอยู่ตามต้นไม้ ป่าไม้ ต้นไม้ใช้ดินในการยึดเกาะ ใช้แหล่งน้ำ แสงแดดในการเจริญเติบโต ต่อไปเราไปดูว่าการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนั้นมีสาเหตุมาจากสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเกิดจากธรรมชาติ เช่น แผ่นดินทรุดตัว ตลิ่งพังทลาย ดินโคลนถล่ม การเกิดไฟป่าซึ่งเกิดจากการเสียดสีของต้นไม้ น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลัน หรือคลื่นสึนามิทางทะเล และภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟปะทุ ส่วนที่สองเกิดจากมนุษย์ คือการเผาวัชพืช การเผาตอซังข้าว การเผาไร่อ้อย การปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำ การทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำลำคลอง การตัดไม้ทำลายป่า การทำไร่เลื่อนลอย และการปล่อยควันเสียขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนั้นเกิดขึ้นจากอะไร ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เราสามารถมีส่วนร่วมในการรักษาและการจัดการสิ่งแวดล้อมได้เช่นเดียวกัน เช่น การปลูกต้นไม้ทดแทน อาจจะเริ่มปลูกที่บ้านของเราคนละหนึ่งต้น การใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนปุ๋ยเคมีในการทำการเกษตร ซึ่งจะทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ การร่วมใจกันประหยัดน้ำ เช่น ไม่เปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้หลังจากที่ทำธุระเสร็จแล้ว การบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ การไม่ทิ้งเศษขยะลงสู่แหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำหรือทะเลเองก็ตาม การนำกลับมาใช้ใหม่หรือใช้ซ้ำ เช่น กระดาษ ขวดพลาสติก กล่องกระดาษ ถุงผ้า การแยกขยะก่อนทิ้ง ควรที่จะแยกขยะให้ถูกประเภท ก่อนที่จะทิ้งลงในถังขยะ การปลูกจิตสำนึกรักโลกให้กับเด็กและเยาวชน การร่วมรณรงค์ให้ผู้อื่นร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม นักเรียนจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนั้น ส่วนหนึ่งมาจากมนุษย์ ในฐานะที่เราเป็นเด็กและเยาวชน เราสามารถที่จะร่วมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมได้เช่นเดียวกัน โดยสิ่งนั้นต้องเริ่มที่จากตัวเรา สำหรับคลิปนี้มาสเตอร์ขอจบเพียงแค่เท่านี้ สวัสดีครับ